สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรามาใช้เงินจนหมดแล้วเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพเราก็จะกลับมาสู้ชีวิตกันต่อ แล้วขากลับเราก็จะลองทดสอบมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก อีกครั้งหลังจากที่เราเคยทดสอบไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ วนนะคะ วน วน วนจะขึ้น อีกหนึ่งกิโลเมตร เมื่อไหร่ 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 หลังจากรอบที่แล้วที่เราเคยขึ้นไปแล้ว เราก็ไม่เข็ดนะคะ เราก็ต้องมีครั้งที่หนึ่งก็ต้องมีครั้งที่สอง ว่าเราจะเจ็บปวดเหมือนครั้งแรกหรือเปล่า อีกห้าร้อยเมตร เรากลับรถนะคะ เราต้องกลับกลับรถไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะวนไปตรงทางขึ้นนะคะ มันก็ลุ้นๆดูสู้ชีวิต ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือ ฝั่งขาเข้ากทมนะคะ เราก็ กำลังจะขึ้นทางขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งฝั่งขาเข้าเนี่ยจากป้ายที่บอกเมื่อกี้เท่าที่ดูจากป้ายนะคะ ก็คือ สิบห้าถึงสิบแปด เมษายนนะคะ ที่เปิดให้ขึ้นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดเหมือนเดิม เราเจอกันอีกทีปีใหม่ คิดว่านะคะ มันมีจุดที่จุดขึ้นสามจุดเราไม่แน่ใจว่าใช่ขามทะเลสอหรือเปล่านะ ที่เราขึ้นมา หรือว่าสีคิ้วไม่แน่ใจ เฮ้ย อีกหนึ่งกิโลมานานแล้วอ่ะ เราเข้าใจว่าเราขึ้นมาแล้ว เรายังไม่ขึ้น เรายังไม่ขึ้น เออ เข้าใจว่าขึ้นไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเราตัดสินใจผิดหรือถูกนะ ที่จะทดสอบอีกครั้ง แต่ว่า มารอลุ้นแล้วกันว่าเราจะถึงกรุงเทพกี่โมง อืม เคยลองขึ้นไปเมื่อปีปีก่อนหรือปีที่แล้วไม่แน่ใจ คือน้ำมันเกือบหมดอะ <laughs> น้ำมันเกือบหมดอยู่ข้างบนน่ะ เออ เกือบขิดอ่ะ อันนี้เราก็กำลังขึ้นแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ทางขึ้นแล้วที่วกวนวกวนวกวนดูงงๆนิดนึงว่า เออ เมื่อ หนึ่งปีสองปีที่แล้วเรามาก็แบบนี้ เออ ก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ตามป้ายนะคะ เขาบอกว่าอีกสามร้อยเมตร ด่านเก็บค่าผ่านทาง อืม อีกสามร้อยเมตร อีกสามร้อยเมตร อืม มันสามร้อยเมตรยังอ่ะ ทำไมมันโล่งๆอ่ะ ตรงไหนคือด่านเก็บค่าผ่านทาง เออ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะ วิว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  ก็ดูโล่งดีเหมือนกันนะคะ คือแบบว่าในความรู้สึกก็คือว่า คือถ้าเป็นแบบนี้ยาวไปถึงกรุงเทพเลยอ่ะ มันก็คงช่วยได้เยอะ แต่ช่วงระยะเวลาที่ระยะทางนะคะ ที่เขาปล่อยให้เราวิ่งตอนนี้ก็คือ ระยะทาง จากที่เคยอ่านมานะคะ เขาบอกว่าระยะทางทั้งหมดที่เปิดเปิดให้ใช้เนี่ยคือ หกสิบสี่ กิโลเมตร เออ มันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ แต่มันมันก็คงช่วยได้จริงแหละเนาะ เออ ช่วยได้แหละ รู้สึกได้ถึงความ เร็ว แต่ ที่จริงแล้ว เขาคือความเร็วที่เขากำหนดคือไม่เกิน แปดสิบ นะ ทุกคนที่เขากำหนดไว้อะ เขาว่างี้ แล้วก็ คือการการที่ให้ ให้ใช้ช่วงเทศกาลเนี่ย ก็จะให้ใช้แค่ รถยนต์ส่วนบุคคลสี่ล้อเท่านั้น รถบรรทุกหรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ย ขึ้นไม่ได้นะคะ เออ อ่า ข้างหน้ามีจุดแวะพักนะคะ เป็นจุดที่ ให้บริการ ห้องน้ำ ซ้าย ด้านซ้ายมีห้องน้ำ แต่เราไม่แวะนะคะ เรา ทำเวลา เราพยายามจะไม่แวะ เราจะไปแวะข้างล่าง ฟึบฟึบฟึบถึงยังอ่ะ เฮ้ยมีอะไร มีวัด มีอะไร อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ที่สร้างยังไม่เสร็จ แล้วเราก็ถึงจุดบริการห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ แล้วเราก็ไม่แวะนะคะ เพราะเราตั้งใจแล้วเราจะไม่แวะ เราจะรีบไปชมวิว เออ ซ้ายภูเขา ขวาภูเขา ก็คือบรรยากาศ ก็โอเคอะ คืออยากให้รีบสร้างให้เสร็จและรีบเปิดใช้บริการไวๆอะ เราท้อ เราท้อกับรถติด อันนี้เราน่าจะกำลังจะขึ้นตรงที่เป็นต่างระดับนะคะ เหมือนไม่แน่ใจว่าเป็นตรงลำตะคองหรือเปล่าอ่ะ ที่จะเป็นเป็นยกระดับสูงๆอ่ะ ที่ตอนเราวิ่งข้างล่างแล้วเรามองเห็นข้างบนที่เป็นทางยกระดับสูงๆนะคะ น่าจะใช่ตรงนั้นแหละ อืม สวยอ่ะ คือแบบวิวสวยมาก แต่เขาก็ห้ามนะคะ ห้ามจอดถ่ายรูปหรือว่าอะไรพวกนี้ เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ควรจอดเลยเนาะ เพราะว่ารถมันต้องใช้ความเร็วอ่ะ คือเผื่อมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้วแบบจะแย่เอานะคะ เนี่ยเราก็อยู่ข้างบนแล้ว บรรยากาศดีมาก อืม เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันตรงทางลงนะคะ ว่ามันจะติดแค่ไหน แต่มั่นใจว่ามันต้องติด เพราะว่ามันลงไปรวมกันข้างล่างนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราเคยขึ้นมาแล้ว เราก็ อืม ลงไปติดข้างล่าง ฟิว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 เนี่ย น่าจะ น่าจะใช่ตรงลำตะคองนะคะ ข้างล่างเป็นน้ำ แต่มองไม่เห็น จริงๆเราไม่ได้ขับไวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราสปีดวิดีโอ ให้มันดูเร็ว เราไม่ได้ขับไวนะคะ คือระยะทางมันแค่หกสิบสี่กิโลเมตร อีก อีกข้างหน้า อีกสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็น่าจะถึงทางลงแล้วแหละ อืม เราก็มาลุ้นกันตรงทางลงว่าเราจะเจอกับอะไร เจอกับรถติดที่สาหัสแค่ไหน เออ จะถึงทางลงแล้ว จะถึงทางลงแล้ว เรามองเห็นรถข้างล่างเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆตรงมิตรภาพคือกระดึบกระดึบกระดึบกันอยู่ข้างล่าง แล้วพอถ้าเราไปลงข้างหน้า เราก็จะไปรวมกับเขา แล้วเราก็จะไปกระดึบกระดึบกระดึบไปกับเขา คิดแล้วท้อเมื่อไหร่จะเสร็จ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก รอนานแล้วนะคะ เออ มันยังไม่ลงอีกเหรอเนี่ย หกสิบสี่กิโลเมตร อืม เหมือนจะไกลเหมือนกันนะ เหมือนจะไว อืม เท่าที่สังเกตเมื่อกี้จุดแวะพักก็มีแค่ที่เดียว แล้วก็ต้องไปพักตรงทางลงก็คือแวะปั๊มแค่นั้นเอง รู้สึกว่าจะไม่มีจุดแวะอีกแล้วในระยะทาง หกสิบสี่กิโลเมตร ก็คือมีจุดแวะพักจุดเดียว อืม ไม่เป็นไร เนี่ย เราจะถึงทางลงแล้ว เพราะว่าเราลงจากต่างระดับแล้วเราลองตรงเนี้ยก็น่าจะ น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่ทางลง เฮ้ย เราจะบอกว่าเราลืมถ่ายทางลง เพราะว่าเราดีใจว่าเราถูกหวย คือหวยมันออกพอดีอ่ะ เราถ่ายทางลงไม่ทัน